มนุษยชาติ ยังจดจำวันนั้นได้ ความน่าสะพรึงกลัวที่ถูกพวกมันปกครอง
เอาละครับสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้พอดีได้ของมาใหม่เอ้าไม่ใช่สิต้องบอกว่าของเก่าที่ได้มาใหม่นั่นก็คือ ดี วี ดี Box Set ผ่าพิภพไททันซีซั่นหนึ่งและจะบอกว่ามันพิเศษยังไงก็คือมันเป็นลิขสิทธิ์พากย์ไทยจาก Rose Media นั่นเองอ่า นี่นี่นี่ อ่าของแท้เลยนะ อืม ซึ่งผมก็ไม่ไม่คิดเหมือนกันนะไม่คิดเหมือนกันว่าแบบเขายังเหลืออยู่ถือว่าเป็นของหายากเป็นเป็น rare item ไปแล้วเพราะว่าบริษัทเขาก็ปิดไปแล้วเนาะก็ไม่คิดว่าเขายังมีขายอยู่ในช็อปอยู่ พอดีเขี่ยๆโทรศัพท์ไปไปมาๆก็ไปเจออุ๊ยยังมีอยู่เหลือจำนวนจำกัดแล้วก็เลยรีบซื้อมาก่อนเพราะว่าเวอร์ชันนี้ก็เป็นเวอร์ชันที่แบบเรียกได้ว่าเป็นตรึงตาตรึงใจของใครหลายๆคนทั้งตัวงานอนิเมะเองแล้วก็ตัวพากย์ไทยเอง ด้วยความที่ปัจจุบันนี้ก็มีลิขสิทธิ์พากย์ไทยของหลายเจ้ามากที่เอามาแปลมา พากย์ใหม่ แล้วก็เสียงตัวเอกหลายๆตัวก็จะเปลี่ยนใหม่เรื่อยๆแต่ถ้าว่าเชื่อว่าใครหลายๆคนรวมทั้งตัวผมด้วยเนี่ยก็คงจะไม่มีทางลืมเสียงพากย์ไทยของเวอร์ชันของโรสแน่นอนนี่ตัวกล่องก็จะเป็นรูปของสามตัวละครเอกนะครับเนาะ แล้วก็นี่ด้านข้างก็จะเป็นผ่าพิภพไททัน ภาษาไทย ข้างหลังนี้ก็ ตัวเอกเหมือนกัน <laughs> ก็จะมีอยู่ทั้งหมดเก้าแผ่นนะครับ นี่ ซึ่งในเซตนี้มีอะไรบ้างจะมีที่เขาเขียนไว้นะกล่องภาพสุดเฟี้ยวฝีมือของคุณ อาซาโนะเคียวจิผู้ออกแบบตัวละครนะ แล้วก็ special booklet สีสวยสดสิบสองหน้าบรรจุอยู่ในกล่องสุดหรูเขาว่าอย่างนั้นนะแล้วในแผ่นก็จะมี เอ่อตอนสั้นลงละครจิ๋วจงทะยานกองทหารฝึกหัดแล้วก็มี non credit โอ พี คืออะไรไม่รู้แหละ <laughs> ยังไม่ได้เปิดดู ก็ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูกล่องภาพกันก่อนเลย ว้าบ เริ่มจากแผ่นที่หนึ่ง โอ้ก็เป็น เอรินกับไททันฮือมาเนาะก็วิธีเปิดก็นี่ ดูซะก่อนดูซะก่อน อืม อืม เปิด อ้าว นี่ไง เอ่อ นี่น่าจะเป็น Special อะไรนะ Special Booklet ที่เขาว่า นี่ก็จะเป็นแผ่น ดี วี ดี ข้างในนะครับ ก็นี่ รูปของเอเรน ในตัว booklet นี้ก็จะเป็น อ่า นี่ เป็น แนะนำตัวละคร นะครับเนาะ แล้วก็จะเขียนรายละเอียดต่างๆในแผ่นเอาไว้ สำหรับแผ่นนี้ก็จะมีอยู่สองตอน ตอนที่หนึ่งกับตอนที่สอง แล้วก็เขียน รายละเอียดปลีกย่อย อีกต่างๆมากมาย อ่า นี่เป็นโรงละคร อันนี้เป็นโรงละครจิ๋ว ก็ ดูแผ่นอื่นเลยครับ ครับผมก็สำหรับเซตนี้เนี่ยถามว่าคุ้มไหมถือว่าคุ้มอยู่นะเพราะว่างานออกแบบต่างๆมากมายดีไซน์อะไรของเขาที่เขาออกแบบมาก็ สวยสดงดงามตามที่เห็นแล้วก็มีของแถมมาก็จะเป็น booklet ที่อยู่ทุกทุกแผ่นเนี้ยมีมีแน่นอน ก็จะเป็น เล่มหนึ่งถึงเล่มเก้านะครับเนาะเพราะว่ามีเก้าแผ่นแล้วก็ต้องทำใจด้วยนิดนึงว่าบริษัทเขาก็ปิดไปนานแล้วซึ่งมันก็เลิกผลิตไปนานแล้วด้วยเหมือนกันซึ่งตัวผมที่ซื้อมาก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเป็นของล็อตไหนเพราะฉะนั้นตัวกล่องก็จะมีแบบเป็นรอยขนแมวตามกล่องนี้ ทุกกล่องเลยแต่โดยรวมสวยครับคุ้มครับเอ่อแล้วก็ รับประกันงานพากย์ไทยแน่นอนเป็นงานพากย์ไทยระดับตำนานที่หลายคน ได้ฟังแล้วติดติดตาติดหูมากแน่นอน ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เว้ย สวัสดีครับ
ครับ ทำได้ ฉันต้องทำได้ ถึงตัวฉันจะไม่มีพรสวรรค์ แต่ความมุ่งมั่นของฉันไม่แพ้ใครแน่ แล้วนี่คืออาวุธของฉัน ฉันทำได้แล้ว สำเร็จแล้วทำได้แล้ว ฉันสามารถสู้กับพวกไททันได้ ไม่ต้องให้เธอคอยดูแลอีกต่อไปแล้วล่ะ
ผมน่ะไม่เหมือนกับเอเรน ซึ่งมีประสบการณ์ที่ได้พบกับไททันในวันนั้นสักเท่าไหร่อะ แล้วพวกนายสองคนมาจากไหนอะเอ๊ะ งั้นเหรอ ใจเย็นๆ นายทำได้อยู่แล้ว ขนาดฉันยังทำได้เลย
ตั้งสติไว้ ตอนนี้น่ะไม่ใช่เวลาจะมานั่งเศร้านะ ก็ฉัน แข็งแกร่ง แข็งแกร่งกว่าพวกนายทุกคนเลย ฉันแข็งแกร่งมากๆและฉัน สามารถฆ่าพวกไททันที่อยู่ที่นั่นได้ถ้าทำไม่ได้ก็แค่ตาย แต่ว่า ถ้าชนะเราก็รอด
ผมแจ็คเคียสไตน์จากเขตทรอสครับผม
มาทำแผลอะไรที่นี่
เออเออ เข้าร่วมกองสารวัตรและใช้ชีวิตที่เมืองชั้นในครับ
งั้นเหรอแกอยากไปอยู่ที่เมืองชั้นในสินะ
ครับ เยอะโอ้ยเจ็บ
ใครสั่งให้แกลงไปนั่ง
เราหนีกันก่อนเถอะมีงานเข้าแล้วไททันสิบห้าเมตรสองตัวมันเป็นแค่ไททันวิปริต มีตั้งหลายอย่างที่เรายังไม่รู้น่ะ ล่อมันเหรอ เราจะใช้วิธีไหนล่อมันล่ะเนี่ย
สาชาบลัสจากหมู่บ้านดาวปาวโลเซ่เขตใต้ค่ะหัวมันนึ่งไงคะ เป็นของที่เจอในห้องครัวก็เลยเผลอหยิบมาค่ะดิฉันกลัวว่ามันจะเย็นหมดนะสิคะ ก็เลยตัดสินใจว่าควรจะกินตอนนี้
ขอโทษนะ ฉันไม่คิดว่าจะมีทริคที่ช่วยในการห้อยตัว ฉันก็เลยไม่อยากจะพูดให้ความหวังกับนายเริ่มจากการปรับเข็มขัดอีกทีก็แล้วกัน พรุ่งนี้น่าจะไปได้สวย ถ้าเป็นนายก็น่าจะทำได้ เอเรนเยเกอร์ งั้นสินะ
พวกนายทั้งคู่มาจากเขตชิกันชิน่านั่นใช่ไหมงั้นคงรู้ถึงความน่ากลัวของไททันสินะ แล้วทำไมถึงมุ่งมั่นที่จะเป็นทหารฉันกับไรเนอร์ มาจากหุบเขาเล็กๆทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของวอลมาเรีย
เอ๊ะ งั้นเหรอ
อ่า มันไม่ใช่หมู่บ้านที่อยู่ติดริมแม่น้ำ ก็เลยไม่ค่อยติดต่อคนนอก แล้วก็นะ พวกไททันมาถึงก่อนข่าวซะอีก
นี่ ถ้าฉันไม่ให้ความร่วมมือแล้ว พวกนายคิดจะข้ามกำแพงนี้ไปยังไงไม่เสี่ยงไปหน่อยเลย ที่จริงแทนที่จะเข้ามาลำบากในนี้ สู้หนีไปก่อนเข้าเขตสโตเฮสจะไม่ดีกว่าเลย ใช่ละ ฉันกลัวเนี่ย แล้วฉันก็ไม่ใช่ เจ้าบ้าที่รีบไปตายอย่างเธอฉันเป็นแค่ผู้หญิงที่อ่อนแอ เธอคงไม่เข้าใจฉันหรอก
กลับข้างนะคอนนี่สปริงเกอร์เขาน่าจะสอนตั้งแต่แรกที่เข้ามาว่าถ้าทำความเคารพคือการแสดงความมุ่งมั่นที่จะมอบใจให้แก่ประชาชน แล้วหัวใจบ้านป้าแกอยู่ทางขวานะ แกหาไส้เดือนอยู่เหรอเอเรนเยเกอร์พลิกตัวขึ้นมา